ตอนนี้ตัวอยู่ที่เมืองโคโลนนะคะ อยู่ที่โบสถ์นะคะ ที่ใครมาเมืองโคโลญจะต้องมาที่ ดูความสวยงามของโบสถ์แห่งนี้นะคะ แล้วตู่จะพาชมกันนะคะ หนาวมาก ว้าว นี่คือความสวยงามของโบสถ์นะคะ เมืองโคโลญที่ขึ้นชื่อที่ใครมาก็ต้องมาถ่ายที่นี่นะคะ สวยงามมากทุกคนนะคะ เลยค่ะวันนี้เรามาถึงตอนกลางคืนนะคะ เรามาถึงตอนกลางคืนนะให้ถ่ายเข้ามาสักหน่อย
มืดจุงเบย
สวยมากๆนะคะให้อะไรเอาความสวยของโบสถ์ก็พอ
ใช่ๆคนเอาหน้าดำๆ
<chuckles>
หนาวจริง
สวยมากๆนะคะทุกคนนี่คือ
วันนี้หนาวด้วยนะครับ
บรรยากาศของหน้าโบสถ์นะคะ ของเมืองโคโลญนะคะ มาที่นี่จะต้องมาถ่ายที่นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะอันนี้ก็มาเป็นครั้งที่3แล้วนะคะ อาจจะไม่ได้แพนกล้องไปให้ชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ เพราะว่าวันนี้รถตำรวจเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่า มีข่าวนะคะ มีข่าว นะคะ
เดี๋ยวเราจะพาชมตั้งแต่เริ่มต้นการเดินทางเลยนะคะ เมื่อเอารถจอดเรียบร้อยแล้ว เราอยากลองนั่งรถรางดูค่ะ ก็เลยลองนั่งดู เมื่อเราลงรถรางแล้วนะคะ เราก็จะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดที่เขาเที่ยวกันนะคะ
ถ่ายไหมครับ ไปข้ามถนนก่อน
ข้ามถนนเหรอ พูดด้วย
มาข้ามถนนก่อนนะครับ ไอ้รถรางอยู่นี่นะ
รถ <laughs> ใจเย็นค่ะคุณไผ่ คุณไผ่ใจเย็นค่ะ รถไฟมาค่ะคุณไผ่
<chuckles>
<laughs> รถไฟมานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ เยอรมันนะคะ อยู่ที่
อืม
เมืองเคิร์นนะคะ
อะไรเหรอ
หรือว่า อะไรนะ โคโลน
โคโลน อา
ไปได้นะคะทุกคนตอนนี้ นะคะ คนก็จะหนาแน่นนิดนึงนะคะ ให้ดูบรรยากาศ
ไหนเหรออะ
นี่เลยค่ะ เป้าหมายเราคือฝั่งตรงข้ามค่ะ ก็คือจุดที่คนจะมาเดินเล่นกันนะคะในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ
นะคะเรากำลังจะไป
แล้วก็ทางไป โดมนะคะ วิหารที่สวยที่สุดในเมืองโคโลญค่ะ
นะคะทุกคน
โอ้ตัวระวังกระเป๋ามา
ดูคนสิคะ เยอะมากๆเลยค่ะ
เราจะพาชมนะคะ
อ้าว
งาน
ฮะ
คริสต์มาสนะคะ ให้ถ่ายนะ เฮ้ นะคะ คนเยอะมากเลยนะคะทุกคน ให้ดูบรรยากาศนะคะ คนเยอะมาก
อ๋อพักผ่อน
พาชมบรรยากาศนะคะ งานคริสต์มาสของ
ไว้หนักมา
เมืองโคโลญกันนะคะ คนเยอะมหาศาลมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะ วันนี้เรามาเจอพี่นิดนะคะ FC ไผ่นะคะนี่
พี่นิดครับ
พี่นิดคะค่ะหน้านี้พี่นิดนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นะคะพี่นิดนะคะ พี่นิดพามาเที่ยวนะคะ งานนะคะ ที่เมืองโคโลญค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นลานสเก็ตนะคะ ก็จะมีคนมาเล่นสเก็ตกัน แล้วก็มาชมบรรยากาศกันมากมายเลยค่ะ
นะ พี่สาวนะคะ พี่สาวนะคะ ไฮ
ตรงนี้จะเป็นด้านหลังของวิหารนะคะ เมืองโคโลญค่ะ เดี๋ยวพาชมกันเลยค่ะ คือสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน บอกเลยว่าของจริงสวยสุดๆเลยนะคะ
หนาวไหมคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าโบสถ์กัน ดูคนเยอะมากๆ รถไฟ นะคะ ให้ดูนะ คนเยอะมาก ค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะสงสัยว่าทำไมตู่เอาแต่ชุดนี้ออกมานะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เป็นชุดที่มีหมวกนะคะ ป้องกันแบบว่าเกิดมีละอองฝนหรืออะไรนะคะ หนาวมากนะคะ
ให้ชมความสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวยจริงๆ
Merry Christmas ค่ะ นี่นะคะ คุณชายไผ่ก็ต่อคิวนะคะ ซื้อไอศกรีมนะคะ จะบอกว่าคนแบบต่อคิวกันยาวมากๆเลยนะคะ เป็นร้านที่คนต่อคิว ร้านนี้นะคะ คนต่อคิวกันยาวมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ชายไผ่เห็นไหมคะ ต่อคิวอยู่นะคะ ต้องอร่อยอย่างแน่นอนนะคะ ต่อคิวซื้อไอศกรีมนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงนะคะที่โคโลญนะคะ ประเทศ Germany แล้วนะคะ วันนี้นะคะไผ่ได้เจอกับพี่นิดแล้วนะคะ เดี๋ยวตู่จะให้ชมบรรยากาศกันนะคะ
ร่วมกันมาเนาะถูกชะตาเป็นพี่เป็นน้อง สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถ่ายวิดีโอ พี่สาวนะคะ
ไปเชิญค่ะ
สวยจ้า นี่มานั่งด้วยกัน
มาถึงนะคะพี่นิดก็สั่งซูชินะคะมาให้เป็นออเดิร์ฟรองท้องกันก่อนนะคะเยอะมากๆเลยทุกคน หลังจากที่เดินจนเหนื่อยแล้วนะคะเราก็มาทานอาหารไทยต่ออีกร้านหนึ่งนะคะชื่อว่าร้านบุรีรัมย์ค่ะทุกคน
ลืม
ร้านนี้นะคะเป็นร้านดังที่น้องลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะมาทานแล้วด้วยนะคะ
พี่เดินช้า
นี่คือเมนูตำถาดนะคะที่ขึ้นชื่อและอร่อยมากๆเลยนะคะจริงๆเรามีหลายเมนูมากๆเลยนะคะแต่ว่ามัวแต่
น่ากินนะ
เพลินกับความแซ่บของส้มตำนะคะจนลืม ถ่ายเมนูอื่นเลยสุดท้ายก็เกลี้ยง
เกลี้ยงนะคะ อาหารมื้อนี้
เลยค่ะ
อร่อยมากนะคะ ตอนนี้ถ่ายได้เพราะว่าลูกค้ากลับหมดแล้ว เมื่อสักครู่นี้ลูกค้าแบบเต็มร้านแบบแน่นเอียดมากๆนะคะ แน่นเอียดไม่ใช่แน่นเอียด
ขอบคุณน้องกิ๊กด้วยนะคะดูแลอย่างดีเช่นกันค่ะ
นี่ค่ะ นี่คือคน
สุบิน
นี่นะคะเรามาถึงเยอรมันนะคะที่ โคโลนนะคะ ก็ ต้องเขาเรียกอะไรมาเจอรถตุ๊กๆนะคะ ที่ร้านอาหารไทยชื่อว่าร้านบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์ครับ
บอกเลยนะคะ อาหารอร่อยมากๆเลยนะคะ ไปทานอาหารไทยมาหลายที่แล้วที่นี่สุดยอดมากๆนะคะ ที่สำคัญที่นี่ไม่เหมือนใครค่ะ เพราะว่ามีรถตุ๊กตุ๊ก นะคะมีรถตุ๊กตุ๊กดูโชเฟอร์ซะก่อนนะคะ ไม่ธรรมดาฮัลโหลฮัลโหล
20 บาท
20 บาท โอเค
อันไปทางสูงเจ้าของร้านอยู่ไหน
นะคะ แฟนเจ้าของร้านเลยค่ะเจ้าของร้านเลยค่ะนี่เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
คนสวยนะคะ
ขอบคุณนะคะ แวะมาได้นะคะ ใครมาเยี่ยมเยอรมันมาที่เมืองโคโลญได้นะคะ ร้านบุรีรัมย์นะคะจำได้ง่ายบุรีรัมย์
อ่า
บุรีรัมย์
ค่ะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศร้านนะคะ ตอนนี้คือปิดร้านแล้วนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าร้านใหญ่แล้วก็สวย
แต่ว่า
มากๆเลย
ยายเอาจากรูป ยายถ่ายเออยายอยากถ่ายกับคนหล่อยายชอบคนหล่อ
นะคะ ร้านสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ชื่อร้านบุรีรัมย์นะคะ เป็นร้านอาหารไทยที่ใหญ่มากๆนะคะ ในเมืองโคโลนนะคะ ที่สำคัญทุกคนอาหารอร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้คือจริงๆปิดร้านแล้วนะ <laughs> เพราะว่าเรากำลังจะกลับแล้วนะคะ นี่เจ้าของร้านน่ารักและใจดีมากๆเลยนะคะ
สวย อาหารอร่อยบรรยากาศดี
อาหารอร่อยมากๆบรรยากาศดีนะคะ ดูให้ดูบรรยากาศนะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ใครอยากทานอาหารอร่อยๆนะคะ
FC พี่ไผ่อยู่เยอรมันก็เยอะ
ร้านนี้เลยค่ะ บุรีรัมย์นะคะ
ร้านนี้ที่น้องลิซ่ามากินแล้ว
ร้านนี้น้องลิซ่ามาทานแล้วด้วยนะคะ ทุกคนบอกเลย
เอา คุณ
ทริปนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่นิดนะคะ FC จากเยอรมันนะคะเมืองโคโลญค่ะดูแลเป็นอย่างดีนะคะนอกจากพาไปทานอาหารอร่อยๆแล้วยังมีของฝากมาให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่สำคัญเราจะมีอีกหนึ่งคลิปนะคะที่พี่นิดนะคะพาไปชมเมืองโคโลญค่ะก็คือชมโบสถ์อันสวยงามที่ขึ้นชื่อแห่งเมืองนี้นะคะก็เดี๋ยวติดตามอีกหนึ่งคลิปค่ะ